ศุภฤกษ์เบิกฟ้า วรมาศวโรกาสเฉลิมชนมงคลศรี ผองชาวไทยพรั่งพร้อม น้อมภักดี ราชินี สุธิดาอาอำไพ งามสง่าจริยวัตรจรัสเฟื่อง เกียรติลือเรื่องทั่วทาตรีจักรีสมัย งามพระยศ ยิ่งยงคู่ ภูวนัย ประชาไทยแซ่ซ้อง ก้องพระนาม ชนอุ่นอกยามยิ้มทะเพลิดเพล้ว ดุจดวงแก้วมณีศรีสยาม ชนอุ่นใจ ยามเมื่อเห็นทะเคียงตาม ทั่วเขตคามงามสมองค์ราชัน ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วล่า ทุกชั้นฟ้าดลบันดาลพระมิ่งขวัญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งนานวัน เป็นสวรรค์ส่องสว่างกลางใจชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายเฉลิมพลเรืองเรืองกุลฤทธิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา พร้อมด้วย ผู้บริหารสมาชิกสภา ข้าราชการและลูกจ้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา